สวัสดีครับ วันนี้เรามีเอ่อแนวคิดเรื่องการเงินที่น่าสนใจมากๆมาคุยกันครับ คือวิถีแบบคนรวยเงียบ ซึ่งมันจะต่างจากภาพจำที่เราคุ้นเคยกันพอสมควรเลย แหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เขาเน้นวิธีคิดวิธีลงมือทำที่แบบ ไม่ต้องป่าวประกาศ ไม่ต้องโอ้อวด แต่เน้นผลลัพธ์ระยะยาว เป้าหมายเราก็คือมาลองสกัดแก่นสำคัญสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินของเราไปเลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ คือประเด็นหลักเลยมันคือการเปลี่ยนเกมนะคะ จากที่เราต้องเอาแรงเอาเวลาเป็นแลกเงินตรงๆ มาเป็นการใช้เงินนั่นแหละ ไปต่อยอด ไปซื้อเวลาคืนมา แล้วก็สร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบให้มันทำงานหาเงินให้เรา อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ที่ทำให้ทางเดินการเงินของคนกลุ่มนี้ต่างออกไปจากคนส่วนใหญ่
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มตรงจุดเปลี่ยนแรกเลย เรื่องเวลากับเงิน ข้อมูลบอกว่าคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้มองว่าต้องเอาเวลาทั้งหมดไปแลกกับงานประจำอย่างเดียวนะครับ แต่กลับมองว่า เออ เงินนี้แหละ คือเครื่องมือซื้อเวลาคืนมาได้
ใช่ค่ะ อย่างเช่น การจ้างคนอื่นมาช่วยทำงานที่เราไม่ถนัด หรือไม่จำเป็นต้องทำเอง หรืออาจจะลงทุนกับพวกเครื่องมือเทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดเวลา ประหยัดแรง
อือหือ
ซึ่งมันลึกกว่าแค่คำว่า work smart นะคะ แต่มันคือการออกแบบไลฟ์สไตล์เลย ให้มีอิสระทางเวลาจริง ๆ ลองคิดง่ายๆว่าถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเท่ากันเนี่ย คนทั่วไปอาจจะนึกถึงการซื้อของ ซื้อความสุขเฉพาะหน้า แต่ในมุมมองนี้เอ่อเงินก้อนเดียวกันอาจจะออกไปจ้างฟรีแลนซ์จัดการงานบางอย่างให้ หรือเอาไปลงคอร์สเรียนเพื่อเพิ่มทักษะเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองในอนาคต มันเหมือนใช้เงินเพื่อซื้ออนาคตมากกว่าแค่ซื้อของอะค่ะ
อืม จริงด้วยครับ ซึ่งพอยต์นี้ก็นำมาสู่เรื่องสำคัญถัดมาเลยคือการสร้างระบบ ระบบที่ทำงานแทนเราไม่ใช่แค่หาเงินมาแล้วก็ใช้ไป ข้อมูลหลายแหล่งพูดตรงกันเลยว่า ต้องเปลี่ยนมุมมองจากแค่เป็นผู้ใช้เป็นลูกจ้าง มาเป็นคนสร้างหรือเป็นเจ้าของระบบซะเอง
ค่ะ ระบบที่ว่านี่ก็เอ่อเป็นได้หลายอย่างเลยนะคะ อาจจะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลบางประเภท หรือเป็นเพจให้ความรู้เฉพาะทางที่เราถนัด อสังหาริมทรัพย์ให้เช่า การลงทุนในหุ้นกองทุนที่วางแผนมาดีแล้ว หรือแม้แต่สร้างแบรนด์สินค้าเล็กๆ ของตัวเองก็ได้ หัวใจคือมันต้องสร้างเงินสร้างกระแสเงินสดกลับมาได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเอาแรงไปแลกตลอดเวลา ที่สำคัญคือไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะๆนะคะ เริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ ที่มันทำซ้ำได้ทำอัตโนมัติได้
แต่มีระบบอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ ถ้าจัดการเงินที่ได้มาไม่เป็นใช่ไหมครับ จุดนี้ผมว่าก็น่าสนใจมาก ข้อมูลเน้นเลยว่า รายได้สูงแค่ไหน ถ้าจัดการไม่ดี เงินก็รั่วไหลได้ เทคนิคหนึ่งที่คนรวยเงียบใช้กันคือ แบ่งเงินเป็นกองทันทีที่ได้มาเลย
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก มันไม่ใช่แค่แบ่งคร่าวๆในใจนะคะ แต่คือการสร้างวินัยแบบอัตโนมัติไปเลย มีโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจ คือแบ่งเป็น ห้ากอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อความมั่นคง พวกเงินสำรองฉุกเฉิน ประกันต่างๆ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับลงทุนต่อยอด สิบเปอร์เซ็นต์ไว้ขยายโอกาสเช่นเรียนรู้ สร้างเครือข่าย แล้วก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการให้คืน แต่เคล็ดลับที่ลึกไปกว่านั้นอีก คือการใช้บัญชีแยกตามความตั้งใจไปเลยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าไม่ใช่แค่แบ่งเปอร์เซ็นต์ในกระดาษ แต่เปิดบัญชีแยกกันจริง ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ เปิดแยกเลย บัญชีค่าใช้จ่าย บัญชีเงินออม บัญชีลงทุน บัญชีเรียนรู้ หรือแม้แต่บัญชีสำหรับเป้าหมายความฝัน มันเหมือนเราสร้างกำแพงให้เงินแต่ละก้อนนะคะทำให้เราตัดสินใจใช้เงินตามเป้าหมายที่วางไว้ ไม่ใช่ตามอารมณ์ณตอนนั้น เป็นเครื่องมือควบคุมพลังงานการเงินที่ดีมากๆเลย ลองเริ่มง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ แค่เปิดบัญชีเพิ่มอีกสักบัญชีหนึ่งสำหรับอนาคตโดยเฉพาะ
โอเคครับ พอมีเงินมีระบบจัดการแล้วก็มาถึงเรื่องการลงทุน ข้อมูลย้ำมากๆว่าคนกลุ่มนี้เขาจะลงทุนในสิ่งที่เข้าใจจริง ๆ คือไม่วิ่งตามกระแสไม่ใช่เห็นอะไรฮิตก็ใส่เงินตามไป แต่จะกลัวการหลงทางมากกว่ากลัวตกรถ
ใช่ค่ะ มีคำถาม สาม ข้อที่ต้องเคลียร์กับตัวเองให้ได้ก่อนจะลงเงิน คือ หนึ่ง เราเข้าใจสิ่งที่จะลงทุนเนี่ยดีแค่ไหน สอง เรารับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ หรือเปล่า และ สาม เหตุผลที่เราจะลงเงินเนี่ย มันมาจากตรรกะหรือมาจากความโลภกันแน่ ความเข้าใจต้องมากก่อนเสมอค่ะ เพราะถ้าลงเงินไปก่อนแล้วค่อยมาหาทางศึกษานี่เอ่อส่วนใหญ่มักจะไม่ทันการ
ครับผม อีกประเด็นที่ดูเหมือนจะขัดขัดกับยุคโซเชียลที่เราต้องโพสต์ต้องแชร์ตลอดเวลา แต่ข้อมูลบอกว่าสำคัญมากคือความเงียบ
อืม เรื่องนี้ก็น่าสนใจค่ะ ข้อมูลหลายชิ้นมองว่าความเงียบเนี่ยเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีเลย การไม่ป่าวประกาศความสำเร็จ หรือความเคลื่อนไหวทางการเงินมากเกินไป มันช่วยลดพลังงานลบๆได้ ลดความอิจฉา หรือการถูกจับจ้องโดยไม่จำเป็นทำให้เรามีสมาธิ มีโฟกัสในการคิดการตัดสินใจได้ดีขึ้น คือให้ผลลัพธ์มันพูดแทนตัวเองดีกว่า ประมาณนั้นค่ะ
เข้าใจครับ แต่เงียบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงหยุดเรียนรู้ใช่ไหมครับ เพราะก็มีแนวคิดเรื่องรู้ก่อนคนอื่นด้วย
ถูกต้องค่ะ เงียบในการกระทำแต่ไม่เงียบในการหาข้อมูลนะคะคำว่ารู้ก่อนหนึ่งวันดีกว่าขยันสิบปีเนี่ย มันคือการบอกว่าข้อได้เปรียบจริง ๆ มันอยู่ที่ข้อมูลเชิงลึก และการลงมือก่อนคนอื่น ซึ่งข้อมูลพวกนี้ก็มาจากการอ่าน การฟัง การสังเกต การเข้าไปอยู่ในแวดวงคนที่เขารู้จริง และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องกลั่นกรองข้อมูลเป็นด้วย ไม่ใช่แค่รู้ข่าวเร็วอย่างเดียว
และแน่นอน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่มองเกมยาวๆ ก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น
เงินต้นของวันพรุ่งนี้ให้มันโตทบไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างง่ายๆ เงินหมื่นบาท ถ้าได้ผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ทบต้นทุกปีไปเรื่อยๆ พอผ่านไป ยี่สิบ ปีเงินก้อนนี้จะกลายเป็นเกือบๆ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท โดยที่เราไม่ต้องเติมเงินเพิ่มเลยนะคะ มันคือพลังของเวลาจริงๆ ที่ทำงานให้เรา
ครับ สุดท้ายแล้วครับ เหมือนจะเป็นเรื่องที่หลายคนกลัว แต่ข้อมูลชี้ว่ามันจำเป็น คือเรื่องความเสี่ยง
ใช่ค่ะ คือข้อมูลไม่ได้บอกให้เราหนีความเสี่ยงนะคะ แต่ให้เลือกที่จะเสี่ยงอย่างเข้าใจ การไม่เสี่ยงอะไรเลยต่างหากที่ถือว่าเสี่ยงที่สุดในยุคนี้ เพราะเงินเฟ้อจะค่อยๆ กัดกินมูลค่าเงินเราไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะพลาดโอกาสในการเติบโตด้วย คนรวยเงียบเขาจะศึกษาประเมินความเสี่ยง แล้วก็มีแผนรับมือกับความเสี่ยงที่เขาเลือกแล้ว กล้าที่จะลองเสี่ยงเล็กๆก่อน เพื่อเรียนรู้ เพราะความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแหละค่ะ คือประตูบานแรกสู่การเติบโต
ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะ เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน เรื่องเวลา แล้วก็เรื่องการสร้างคุณค่า แบบเอ่อแทบจะพลิกมุมมองเดิมๆไปเลย มันไม่ใช่แค่เทคนิคการเงิน แต่เป็นการออกแบบชีวิตในระยะยาว ด้วยมุมมองที่ต่างออกไปจริง ๆ
ค่ะ คำถามสำคัญที่อยากจะชวนให้ลองคิดตามปิดท้ายก็คือ จากแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมา โดยเฉพาะเรื่องการสร้างระบบขึ้นมาทำงานแทนเราเนี่ย มีจุดไหนบ้าง ที่เราพอจะดึงมาปรับใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเองได้เลยทันที เพื่อเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงตั้งแต่วันนี้ได้บ้าง